สนทนาพระสูตร ตอนที่สิบ ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
กราบท่านอาจารย์ฮะท่านอาจารย์ฮะการอบรมเจริญสภาพที่เป็นธรรมะเนี่ยมันมันยากเย็นซะเหลือเกินเพราะฉะนั้น ฟังท่านอาจารย์ก็หลายปีกันมาเนี่ยหรือว่าหลายๆคนก็ฟังเยอะแล้วบางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรอะ
ค่ะก็ไม่ทราบว่าเขาต้องการประโยชน์อะไร ใช่ไหมคะถ้าประโยชน์คือความเข้าใจที่ถูกต้องเข้าได้หรือเปล่า แล้วก็ได้ขึ้นบ้างไหมแต่ถ้าเขาต้องการประโยชน์อื่นเช่นอยากจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมอยากให้สติปัฏฐานเกิดอยากอะไรอีกหลายอย่างนะคะก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อะไรเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของการศึกษาธรรมะ จุดประสงค์ของการศึกษาธรรมะเนี่ยคือผู้ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอกุศลหรือว่ามีกิเลสมาก แล้วใครสามารถที่จะนำกิเลสนั้นออกไปได้ เพราะว่ายังไงยังไงนะคะกิเลสก็ไม่ได้นำความสุขหรือว่าความถูกต้องมาให้ได้เลยมีแต่ว่าจะพาเราไปสู่ทางที่ไม่ถูกต้องทางที่จะให้เกิดความทุกข์ถ้าเราไม่ได้เห็นโทษอย่างนี้หรือเราไม่รู้จักตัวเองนะคะเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราไม่ได้อะไรเพราะคนนั้นอยากได้แต่ถ้าคนนั้นไม่ได้อยากได้นะคะกำลังฟังขณะนี้ไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากฟังให้เข้าใจแล้วได้ไหมคะความเข้าใจ หรือว่าแม้แต่เข้าใจก็ไม่ได้ค่ะนั่นก็แสดงเห็นว่าจุดประสงค์ไม่ตรงค่ะถ้าจุดประสงค์ตรงคือไม่ได้ฟังเพราะว่าอยากจะได้อะไร แล้วก็ขอถามผู้ที่ไม่ได้นะคะว่าเขาละอะไรได้บ้างหรือเปล่าคือแทนที่จะเป็นเรื่องได้เนี่ยเป็นเรื่องละจะถูกต้องกว่าไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องได้ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เรื่องละเป็นคำสอนของพระองค์
ท่านอาจารย์ท่านนอกจากจะละแล้วอย่างน้อยก็ได้รู้ตัวเองอะค่ะลักษณะของโลภะโทสะเนี่ยรู้สึกมันจะแจ่มแจ้งกว่าที่จะไปเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาหรืออะไรเงี้ยฮะแต่โลภะกับโทสะเนี่ยรู้สึกพอจะคุ้นเคยกับเขาได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขาพูดก็ถูกนะคะไม่ผิดคือไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่ต้องการอะไรแต่ว่าละความไม่รู้แล้วก็ละอกุศลเท่าที่จะเป็นไปได้ตามกำลังของปัญญา
กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ ศีลนี้ที่เราศึกษากันก็คือข้อวิรัติหรือว่าข้อห้าม แต่ว่าเมื่อตอนสมัยเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าเวลาเรียนหนังสือเนี่ยมันจะมีศีลคือข้อห้ามแล้วก็ธรรมคือข้อปฏิบัติ ก็เลยมีความสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพระพุทธศาสนาที่บัญญัติมามีทั้งข้อศีลแล้วก็ข้อธรรมะหรือเปล่า
โดยมากเราเอาสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังสมัยโน้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย อย่างคิดว่าศีลเป็นข้อห้ามเนี่ยที่จริงไม่ใช่ค่ะไม่มีใครสามารถจะห้ามใครได้ เราห้ามคนอื่นได้ไหมคะ ห้ามตัวเราเองได้ไหม
ไม่ได้
และผู้ตรัสรู้จะบอกให้เราห้ามเหรอคะ
อ๋อค่ะ
ไม่มีทางเลยค่ะทรงแสดงธรรมะว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะในคำที่ใช้อย่างศีลคือความประพฤติทางกายทางวาจาเมื่อมีกายมีวาจาเนี่ย วันนี้เราพูดยังไง เผลอเก่งใช่ไหมคะทางวาจาเนี่ยก็เป็นอกุศลไปซะเยอะแล้ว คือธรรมะนี่ละเอียดมากค่ะไม่ใช่เพียงแต่สิ่งที่ไม่จริงนะคะแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่พูด แล้วเราพูดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะเห็นยิ่งศึกษาธรรมะยิ่งเห็นความละเอียดนะคะว่าอกุศลมากมายเหลือเกินแล้วก็ที่มีมากมายเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดคิดดูก็แล้วกันค่ะถ้าไม่มีหนทางก็ไม่มีทางที่จะหมดได้เลย เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่เห็นความก้าวหน้าเขาอาจจะมองดูที่ความประพฤติทางกายทางวาจาของคนที่ศึกษาธรรมะนะคะแล้วก็บอกว่าศึกษาธรรมะแล้วทำไมเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเขาทราบว่า กายวาจาเป็นสิ่งที่สะสมมาเนิ่นนานแสนนานไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะพูดนะคะจะมีกิริยาอาการอย่างไรแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ตามการสะสมแม้กิริยาอาการ เพราะฉะนั้นความละเอียดของใจเนี่ยจะสักแค่ไหนที่จะรู้ว่าทั้งๆที่รู้นะคะว่าสิ่งใดเป็นอกุศลเนี่ยแต่ความรู้ขั้นนี้ไม่สามารถที่จะละคลายความประพฤติทางกายทางวาจาได้เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ศึกษาธรรมะมีความรู้มีความเข้าใจธรรมะแต่กายวาจาไม่ดีนะคะเราก็ไม่สรรเสริญกายวาจาที่ไม่ดีแต่ก็ชื่นชมความรู้ที่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ ขั้นหนึ่งแต่ว่าเท่านั้นไม่พอค่ะพระศาสนาจะไม่ให้เพียงแต่ว่าเข้าใจธรรมะแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็จะทรงแสดงพระธรรมเนี่ยโดยละเอียดขึ้นโดยประการทั้งปวงนะคะเพื่อที่จะให้คนฟังเนี่ยไตร่ตรองพิจารณาแล้วก็เห็นโทษของอกุศล ส่วนการที่ใครสะสมมามากแล้วก็จะให้เขากลับหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ว่าใจของคนนั้นนะคะเริ่มที่จะอ่อนแล้วก็รู้ว่าอกุศลเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าแม้จะมีคนที่อาจจะคิดว่าจะเป็นคนดีแต่พอถึงเวลาจริงๆก็แล้วแต่อกุศลที่มีปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยจะเกิดขึ้นปรากฏอย่างไรแม้แต่ความคิดเนี่ยค่ะเราก็เลือกไม่ได้ทำไมเราคิดอย่างนี้เป็นอกุศลอย่างนี้นะคะแต่ก็มีเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนที่มีอกุศลแล้วรู้ ดีกว่าคนที่มีอกุศลแล้วไม่รู้ หรือว่าคนที่เป็นกุศลแต่ก็ไม่รู้ ก็ยังมีความเป็นเราอยู่ เพราะฉะนั้นธรรมะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะ ต้องเป็นประเภทประเภท ถ้ากายดีก็สรรเสริญเรื่องกาย ถ้าวาจาดีก็สรรเสริญเรื่องวาจา ถ้าความเข้าใจหรือความเห็นถูกก็สรรเสริญเรื่องนั้น แต่ว่าไม่สับสนค่ะ ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องคิดว่า คนหนึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่ว่าแต่ละขณะจิตเนี่ยค่ะ เราจะเห็นความวิจิตรมาก แม้แต่ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ เห็นต่างกัน คิดต่างกัน การกระทำต่างกัน วาจาต่างกัน ที่จริงธรรมะนี่เป็นเรื่องไตร่ตรอง น่าคิดนะคะ อยากให้มีใครห้ามหรือว่ามีกฎเกณฑ์ห้ามหรือเปล่า
ท่านอาจารย์ว่าห้ามอะไรฮะ
ค่ะ ห้ามไม่ให้ทำไม่ดี ไม่ให้ฆ่าสัตว์ ไม่ให้ลักทรัพย์เนี่ย อยากให้มีใครมีกฎเกณฑ์ห้ามอย่างนี้ไหม อยากให้มีอย่างนั้นเปล่า ยังไงยังไงใครก็ห้ามไม่ได้ แต่ต้องเป็นความเห็นถูกความเข้าใจถูกของบุคคลนั้นเอง เพราะฉะนั้นหนทางที่ดีก็คือแสดงเหตุผล พอรู้ว่าเมื่อเขามีปัญญาเกิดขึ้นนะคะ ปัญญาก็ทำหน้าที่ ในทางที่ถูกต้อง ถ้าเขายังไม่มีความเข้าใจถูกจะไปห้ามยังไงสักเท่าไหร่ ฟังหรือเปล่า ห้ามแล้วไม่ฟังจะห้ามทำไม คิดดูนะคะ ผู้ที่ฉลาดเนี่ย ห้ามใครแล้วเขาไม่ฟังเนี่ยจะห้ามทำไม แต่ว่าถ้าให้เหตุผลก็จึงเป็นหนทางที่ว่าเขาสามารถจะพิจารณาได้ ทีนี้เราเนี่ยเป็นความเข้าใจของเราถึงไหนแค่ไหนก่อน เพราะว่าถ้าเรายังไม่เข้าใจ เราก็อ่านไปก็เป็นแต่เพียงคำใช่ไหมคะ แล้วก็สงสัยว่านี่คำนี้หมายความว่าอะไรระดับไหน แต่ถ้าเรามีความเข้าใจตามลำดับนะคะ ว่าศีลคือความประพฤติทางกายทางวาจา ได้ไหม เพราะว่าคนเราเมื่อมีใจ ใครจะรู้ใจใครของใคร ถ้าไม่มีคำพูด หรือว่าไม่มีการกระทำ แต่ว่าเมื่อมีกายนะคะ มีวาจาก็ส่องไปถึงสภาพของจิตในขณะนั้นได้ ว่าขณะนั้นจิตเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจว่าศีลคือความประพฤติทางกายทางวาจา เพราะเหตุว่าเรื่องของใจเนี่ย ถ้ามีแต่ใจโดยที่ไม่มีรูปร่างเลยนะคะ แสดงออกมาได้ไหมคะ กายที่ไม่เหมาะหรือกายที่เหมาะ วาจาที่เหมาะหรือวาจาที่เหมาะก็ไม่มีทางที่จะออกมาได้เลย เพราะฉะนั้นกายวาจาจึงเป็นทางออกนะคะของจิตนะคะ ซึ่งเป็นความประพฤติเป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยกว้างศีลคือปกติ ของความประพฤติที่เป็นไปทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นก็มีทั้งกุศลศีล อกุศลศีล และอัพยากตศีล อันนี้เราก็ข้ามขั้นตอนเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนก็ฟังมาเยอะแล้วนี่นะคะเข้าใจคำว่ากุศลดีงามอกุศลก็เป็นฝ่ายที่ไม่ดีอัพยากตะหมายความที่ไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศลถ้าเป็นความประพฤติทางกายทางวาจาของพระอรหันต์เนี่ยค่ะเป็นอัพยากตะศีลไม่ว่าท่านจะพูดหรือท่านจะทำก็ตามเนื่องจากจิตของท่านปราศจากกิเลสเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่จะให้เกิดผลข้างหน้าเมื่อจิตไม่มีกิเลสเลย แต่ยังมีกายมีวาจาอยู่เพราะฉะนั้นความประพฤติทางกายทางวาจาของท่านจึงเป็นอัพยากตะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่มีกิเลสอยู่นะคะและธรรมะก็คือความจริงและความตรง อกุศลศีลความประพฤติทางกายทางวาจาที่ไม่ดีเนี่ยใครรู้
ตนเองรู้ป่ะ
ตัวเองรู้เหรอคะถ้ารู้ไม่เป็นแน่ใช่ไหมคะแต่เพราะไม่รู้ว่าเป็นอกุศลจิตในขณะที่เป็นอกุศลเนี่ยไม่สามารถจะเห็นว่าขณะนั้นเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเราจะฟังนะคะและถ้าเราเป็นผู้ที่ละเอียดเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าคำพูดอย่างนี้ในขณะนั้นผู้พูดจิตเป็นอะไร ถ้าเราศึกษาเราจะทราบได้เลยใช่ไหมคะ คำพูดที่แสดงความรักตัว นะคะคำพูดที่แสดงถึงความสำคัญตน หลายอย่างค่ะที่แสดงออกมาโดยที่ว่าผู้กล่าวไม่สามารถจะรู้เลยว่าขณะนั้นเป็นอกุศลจึงเป็นอกุศลศีลเกิดขึ้น ถ้ารู้ไม่เป็นใช่ไหมคะแต่ว่าคนขณะจิตก็เร็วมากถ้าเป็นผู้ที่ได้ฟังแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมีการวิรัตคำต่างๆเหล่านั้นหรือการกระทำเหล่านั้นแต่หลังจากนั้นก็ยังมีสติที่จะรู้ได้ว่าขณะนั้นไม่สมควร ก็อาจจะขอโทษหรืออะไรก็ได้นะคะนั่นก็คือเรื่องของสติที่มีการระลึกได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะขณะที่บุคคลใดก็ตามเป็นอกุศลจะไม่รู้แต่คนอื่นมองแล้วก็เห็น อย่างคนที่เขาฆ่านะคะตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยจนกระทั่งถึง ฆ่าคนเนี่ยนะคะหรือว่าทารุณต่างๆเนี่ยคนอื่นก็มองเห็นใช่ไหมคะนี่เป็นอกุศลแต่คนทำเนี่ยเขาเห็นไหมว่าขณะนั้นเป็นอกุศล ถ้าเขารู้เขาก็ไม่ทำ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เรามองดูจากการกระทำและวาจาของคนอื่นแล้วก็รู้ว่าขณะนั้นน่ะเป็นจิตประเภทไหน เชิญ
เรียนถามท่านอาจารย์ครับที่ว่าตนเองไม่รู้นี่ กล่าวถึงขณะจิตนะ หรือ
หมายความว่าขณะนั้นถ้ารู้ว่าเป็นอกุศลจะทำไปได้ไหม ถ้ารู้นะคะ แต่เพราะไม่รู้ขณะที่กำลังโกรธ มีปัญญาที่จะเห็นอกุศลของตนไหมในขณะที่กำลังโกรธ มีการกระทำทางกายทางวาจาด้วยความโกรธขณะนั้นจะรู้ไหมคะ
แต่ แต่ความโกรธก็รู้ความโกรธได้แต่ก็ต้องโกรธต่อไปเนี่ย
ไม่ใช่รู้ด้วยปัญญาค่ะ
ก็อกุศลรู้อกุศลได้ใช่ไหมครับ
ก็รู้ว่าเป็นเราที่โกรธ ยับยั้งอะไรไม่ได้เลยเพราะเป็นอกุศล
ทีนี้นัยยะที่ท่านอาจารย์ถามมานี่หมายว่าปัญญารู้อกุศล
ขณะใดที่ปัญญาเกิดขึ้นนะคะ สามารถที่จะเห็นอกุศลว่าเป็นอกุศล แต่เวลาที่อกุศลกรรมหรืออกุศลจิตเกิดเนี่ย ผู้กระทำเนี่ยรู้ไหมว่าขณะนั้นเป็นอกุศล ก็เป็นเรื่องที่ว่าเราจะเห็นได้ว่ากายวาจาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำให้บุคคลที่ได้ยินหรือว่าได้เห็นเนี่ย สามารถที่จะรู้ว่าเป็นการกระทำด้วยอกุศลจิต ในขณะที่บุคคลนั้นเนี่ยนะคะ
คำถาม
แม้เป็นอกุศลจิตก็ไม่ได้รู้ในความเป็นอกุศล
เมื่อตอนแรกๆค่ะก็ได้กล่าวเหมือนกันว่าเป็นอกุศลแล้วรู้ดีกว่าเป็นกุศลแล้วไม่รู้นะคะ ตรงนี้ค่ะดิฉันว่าสำคัญมาก แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่จะเป็นในลักษณะนี้ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่อบรมความเข้าใจแล้วนะคะ
ค่ะ ต้องเป็นผู้ที่เข้าใจค่ะ ต้องมีปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาสำคัญที่สุดคือสามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่ากุศลเป็นกุศล อกุศลเป็นอกุศล
เรื่องของศีลนะคะ ศีลซึ่งก็มีลักษณะคือ มีความเป็นมูลรากของความดี เป็นกิริยาที่กำจัดความทุศีลเป็นกิจ มีความสะอาดเป็นอาการปรากฏ มีโอตปะและหิริเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ศีลก็มีตั้งแต่ เจตนาของบุคคลผู้งดเว้นจากโทษ มีปาณาติบาตเป็นต้น เจตนาก็เป็นศีลนะคะ เจตสิกก็เป็นศีล ก็ได้แก่สังวร คือความไม่ก้าวล่วง สังวรก็มีด้วยกันห้านะคะ ได้แก่ปาติโมกขสังวรละศีล สติสังวร ญาณสังวร ขันติสังวร และวิริยะสังวร ศีลที่จำแนกเป็นสองอย่างก็ได้แก่ โลกิยศีลและโลกุตระศีล โลกุตระศีลก็ได้แก่มรรคและผลนะคะ ซึ่งเป็นโลกุตระ และศีลที่เป็นเบื้องต้นก็ได้แก่โลกิยศีล โลกิยศีลก็ได้แก่ปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้น และโดยพิสดารก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ
ฟังแล้วก็เหมือนใหม่ใช่ไหมคะ หรือใครเหมือนกับจำได้แล้วทั้งหมดที่ได้ฟังมาในคราวก่อน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ค่ะว่าข้อความเนี่ยจะมีคำมากนะคะ แต่ลักษณะสภาพธรรมะนั้นได้ปรากฏกับความเข้าใจ จนกระทั่งเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะรู้จริงๆว่าแต่ละอย่างนั้นคืออย่างไร เพราะเหตุว่าขณะนี้ค่ะก็มีผู้ที่เคยถามว่ามีศีลหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเข้าใจละเอียดนะคะว่าจิตที่เป็นกุศลก็มี เป็นอกุศลก็มี เป็นวิบากก็มี เป็นกิริยาก็มี เพราะฉะนั้นเราก็คงจะรู้ได้ว่าถึงเราจะไม่ใช้คำว่าศีล แต่ขณะใดที่กุศลจิตเกิด จะต้องเป็นไปในทาน หรือศีล หรือภาวนา แล้วก็ชื่อที่มีอยู่เนี่ยค่ะ พิจารณาไตร่ตรองจริงๆว่าเราสามารถเข้าถึงคำไหนได้แค่ไหน นี่ก็เป็นสิ่งที่ควรจะได้เข้าใจนะคะ มีข้อสงสัยไหมคะในเรื่องนี้
ท่านอาจารย์ถามว่าฟังแล้วเหมือนใหม่ มันเหมือนกับไม่รู้ด้วยนะครับ
ค่ะถ้าเป็นผู้ตรงต้องเป็นอย่างนั้นค่ะเวลาที่ได้ยินข้อความในพระไตรปิฎกนี่นะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเรารู้ เพียงแต่ว่าเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ จะใหม่ไปทุกชาติหรือว่าชาติก่อนก็เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะคะจนกว่าจะเป็นความเข้าใจซึ่งไม่ใช่เป็นคำในหนังสือแต่เป็นความเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ตรงนะคะว่ายังไงยังไงก็คือต้องเป็นผู้ตรง
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพพูดถึงบางคนก็กล่าวบอกว่าฟังแล้วก็ฟังซ้ำอีกฟังซ้ำอยู่อย่างนี้ คือฟังอะฟังไปถ้าเผื่อในแต่ละวันเนี่ยข้อพิสูจน์ว่าฟังพอหรือเปล่าคือสติเกิดมากน้อยแค่ไหนสำหรับความคิดเห็นของดิฉันนะคะคิดว่าฟังเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ
ค่ะคือถ้าผู้ฟังในครั้งพุทธกาลนะคะเทียบกับเราเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความต่างกันที่ว่าผู้ฟังในครั้งนั้นนะคะท่านสามารถเข้าใจ เข้าใจสภาวะธรรมเข้าใจโดยการที่ว่าได้คุ้นเคยกับการที่ฟังมาแล้วจนกระทั่ง ได้ฟังพระธรรมจากพระโอษฐ์แล้วก็มีศรัทธานะคะมีโสภณะเจตสิกเกิดเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าใจว่าเรื่องศีลเนี่ยคืออะไรเมื่อไหร่เป็นจิตเป็นเจตสิกนะคะแต่สำหรับเราเนี่ยถ้าไม่มีพื้นเลยเนี่ยแล้วเราก็จะได้ยินแต่ชื่อมากๆเนี่ย เราก็จะรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงมุ่งหวังเพื่อประโยชน์ให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจในสิ่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการฟังของคนยุคนี้กับคนยุคก่อนเนี่ยจะต่างกันที่ว่าคนยุคก่อนนะคะท่านมีความเข้าใจที่ได้สะสมมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฟังท่านสามารถเข้าใจได้อย่างท่านอนาถบิณฑิกะ แค่ฟังนะคะท่านก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้แต่ของเราเนี่ยค่ะอาศัยพระธรรมที่ทรงแสดงสี่สิบห้าพรรษา มากนะคะและใครที่ฟังได้หมดและใครที่ฟังแล้วเข้าใจหมดและก็รู้จุดประสงค์ว่าจุดประสงค์ของการฟังเนี่ยก็คือเพื่อให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะอันนี้ลืมไม่ได้เลยมิฉะนั้นเราก็จะก้าวไปก้าวไปนะคะโดยมีแต่ชื่อแต่ว่าละเลยการที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏซึ่งในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยเพื่อจุดประสงค์นี้ค่ะคือให้สามารถเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้แม้ว่าจะทรงแสดงโดยนัยยะหลากหลายโดยประการทั้งปวงก็คือเพื่อให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกนะคะแม้ในขั้นการฟังว่าเพื่อเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หรือว่าใครคิดว่าไม่สำคัญคะสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ซึ่งถ้าไม่สำคัญนะคะก็จะไม่มีการที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้เลยแต่ถ้าฟังแล้วไม่ว่าจะฟังเรื่องของศีลชื่อหลากหลายแต่ก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะก็คือความวิจิตรลักษณะต่างๆของศีลซึ่งมีมากความวิจิตรของจิตมีมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทรงแสดงเนี่ยแม้แต่เรื่องศีลเนี่ยก็แสดงโดยประการทั้งปวงเช่นโลกิยะศีลกับโลกุตตระศีล โลกิยะนี่ทุกคนก็ทราบนะคะสำหรับขณะที่ ไม่ได้มีนิพพานเป็นอารมณ์แต่โลกุตระศีลก็ต้องในขณะที่มีนิพพานเป็นอารมณ์นี่ก็แสดงให้เห็นว่าความละเอียดเนี่ยแล้วแต่กำลังความเข้าใจของเราที่จะเข้าใจ คำนี้หรือคำนั้นหรือว่าจะเข้าใจได้หมดที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดก็ค่อยๆพิจารณาค่ะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือความเห็นที่ถูกต้อง
ค่ะดิฉันขอต่ออีกสักนิดนึงก็คือดิฉันเห็นการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะที่ว่าแสนยากซะเหลือเกินนะคะและขณะนี้เราก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแล้วก็มีพระธรรมที่จะได้ศึกษาแล้วก็ไม่ทราบว่าจะจากโลกนี้ไปขณะใดค่ะก็เห็นประโยชน์นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
คนที่ได้ฟังพระธรรมและเข้าใจนี่นะคะลองถามสิคะว่า เอาทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศบริวารอะไรมาแลกและกลับเป็นคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ยจะเอาไหมคะ ถ้าเป็นคนที่เข้าใจพระธรรมจริงๆไม่มีทางเลยค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่สามารถจะเทียบได้นะคะกับการที่เกิดมาแล้วก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรม ข้อสำคัญที่สุดก็คือประโยชน์ที่ได้รับจากการฟังค่ะขัดเกลาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามเพราะเหตุว่าทุกคนนี่นะคะ ถ้าไม่สอนตัวเอง พระธรรมจะสอนได้ไหมคะแม้ว่าจะทรงแสดงไว้ถึงสี่สิบห้าพรรษาแต่ถ้าเราไม่น้อมรับพระธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมก็สอนเราไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราสอนตัวเราจากพระธรรมที่ได้ฟังคือรับพระธรรมที่ได้เข้าใจแล้วมาประพฤติปฏิบัติ ชาติก่อนได้ทำประโยชน์มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นชาตินี้ก็เป็นบุคคลที่ได้เห็นประโยชน์แล้วก็ทำประโยชน์ต่อไปและชาติหน้าก็จะได้ประโยชน์แต่ประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เนี่ยคือการมีทรัพย์สินเงินทองเพราะเหตุว่าเขาสามารถที่จะใช้แล้วก็ไม่มีความลำบากนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือปรมัตถะประโยชน์คือสามารถที่จะมีความเห็นถูกเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งเป็นประโยชน์เหนือสิ่งใด อย่างที่ได้กล่าวแล้วว่าตอนต้นนะคะว่าเอาอะไรมาแลกเนี่ยจะยอมไหมให้กลับไปเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งไม่สามารถที่จะเข้าใจสติสัมปชัญญะการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ อุตส่าห์นะคะสะสมมาตั้งนานแล้วก็จะแลกกับสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์เพียงชาตินี้หรือชาติหน้าคนที่เข้าใจพระธรรมจริงๆก็ไม่ยอมแน่ค่ะ
กล่าวถึง ทรัพย์เครื่องปลื้มใจ แล้วทรัพย์ที่ ไม่ได้ทำให้เป็นเครื่องปลื้มใจ จะมีอะไรบ้างคะ
ครับแม้จะมี ทรัพย์สินเงินทองนะฮะหรือว่ามีผู้สรรเสริญมีลาภยศตำแหน่งมากมายเนี่ย ทรัพย์เหล่านั้น เป็นที่ตั้งของการที่อกุศลจะเกิดการที่จะติดจะข้อง มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นนะฮะท่านแสดงนะฮะว่า ทรัพย์เนี่ย ตั้งแต่ศรัทธาไปเนี่ยนะครับ มีอยู่ประการหนึ่งคือจาคะคือความสละ คือสละความติดข้องเป็นไปเพื่อการละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิ่งอื่นที่เราใช้คำว่าทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินทองเป็น ลาภยศอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่ใช่ทรัพย์จริงๆที่เป็นทรัพย์ของพระอริยเจ้า เพราะว่าทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยฮะ ก็เสื่อมไป ไม่เป็นของใคร ไม่ได้เป็นการสะสม กุศลธรรมที่จะเป็นไปเพื่อการรู้แจ้งอริยสัจธรรม
ฟังแล้วเหมือนทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ยังต้องการทรัพย์แล้วก็ติดทรัพย์และต้องมีทรัพย์ด้วยแต่ให้ทราบว่าความห่างหรือความต่างของผู้ที่มีปัญญาที่สามารถสละได้กับผู้ที่ยังสละไม่ได้เนี่ยก็แสดงเห็นถึงระดับของความเข้าใจแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราฟังแล้วเราก็เลยไม่ได้พิจารณาอะไรเลยเกิดมีความอยากที่จะไม่มีกิเลสเกิดมีความอยากที่จะ ไม่มีทรัพย์ก็ไม่ใช่นะคะแต่ฟังเพื่อที่จะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริงอันนี้สำคัญที่สุดค่ะจะฟังสูตรไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ตามแต่นะคะฟังเพื่อให้รู้จักตัวเองตามความเป็นจริงว่าอยู่ระดับไหน ไม่ใช่ว่าเราอยู่ระดับที่เรายังไม่เข้าใจสภาพธรรมะและเราก็จะไปประพฤติปฏิบัติเหมือนผู้ที่เข้าใจจนกระทั่งสละหมดได้ นี่ก็แสดงเห็นว่าการฟังของเราเนี่ยนะคะต้องไตร่ตรองและก็ต้องรู้ประโยชน์ว่าการฟังเนี่ยฟังสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะตั้งแต่ขั้นต้นจนกระทั่งขั้นสูงที่สุดแต่เราอยู่ระดับไหนและเราสามารถที่จะถึงระดับนั้นได้ด้วยอะไร ถ้ามีตัวเราเนี่ยค่ะยังไงยังไงก็ถึงไม่ได้แต่ถ้ามีความเข้าใจว่าเป็นธรรมะยิ่งขึ้นและก็ธรรมะก็มีทั้งฝ่ายที่เป็นกุศลและทางฝ่ายที่เป็นอกุศลนะคะเวลาที่ธรรมะฝ่ายใดเกิดเนี่ยเราก็รู้ว่าขณะนั้นนะคะบังคับไม่ได้นะคะยังติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในสิ่งที่สวยงามในอาหารที่อร่อยในเสียงที่ไพเราะก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ข้ามขั้นหรือว่าไม่ฝืนไปทำสิ่งซึ่งไม่ใช่ตัวจริงๆ แต่รู้ว่าหนทางเดียวที่ทุกคนเนี่ยจะเป็นผู้ที่มั่นคงขึ้น ดีขึ้น มีกุศลจิตเกิดมากขึ้น ก็ด้วยปัญญาที่เข้าใจสภาพธรรมะยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นถึงเราจะฟังพระสูตรอีกกี่สูตรก็ตามแต่นะคะ กลับมาที่ตัวเราเสมอที่จะรู้ตามความเป็นจริงว่า ถ้ายังไม่รู้จริงในลักษณะของสภาพธรรมะ การฟังก็เป็นเรื่องของการสะสมที่จะเห็นคุณประโยชน์ของกุศล แล้วก็เห็นโทษของอกุศล